Sorry ass D J.
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้คุณอยู่กับช่อง แพรรี่ มีอาร์ Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมต้นไม้ที่ราคาไปดาวอังคารแล้วค่ะแพงมากนะคะ น้องคือเสน่ห์จันทน์ประกายดาวด่างนั่นเองนะคะ เป็นไม้ด่างตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆ และราคาก็ไปดาวอังคารเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแพงมาก เนื่องจากได้รับความนิยมนะคะ มันเลยทำให้ราคาสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเอื้อมไม่ได้ค่ะ แพรรี่เอื้อมไม่ได้ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะคะทุกคน โอ้โห จะเป็นลม จะเป็นลมแล้วจ้า ได้แค่ดูก็พอนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยพามาชมความงามของน้องเสน่ห์จันทน์ประกายดาวด่างนั่นเองนะคะ ทุกคนดูสิ ลายสวยมากๆเลยนะคะ เสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะคะ เป็นไม้ที่ เอ่อ เลี้ยงแบบแดดแสงรำไรนะคะ แดดไม่จัดนะคะ รดน้ำสองวันครั้งนะคะ ชอบความชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ วัสดุในการปลูกก็มีดินผสมใบก้ามปู กากมะพร้าวนะคะ จะได้ให้ดินโปร่งๆเนาะ น้องจะได้ไม่เน่านะคะ เพราะว่าน้องราคาแพงมากๆเลยนะคะ ทุกคน ต้นนี้นะคะ ใบใหญ่สมบูรณ์ลายชัดด่างสวยด่างเทพนะคะ มีความด่างสม่ำเสมอมากๆ โอ้ย ในใจอยากได้เนาะ แต่ราคาเอื้อมไม่ถึงทุกคนได้แค่มองนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แพรรี่ มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ แต่ถ้าสนใจมาดูน้องนะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ตลาดพระเงินนะคะ อำเภอบางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ ที่นี่มีต้นไม้เพียบนะคะ สวยๆ เยอะๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมา มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แพรรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ